มาใส่หัวว่านแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห กระแทกมาผมจังหวะนี้อื้อหือ ร้อยหกสิบจุดศูนย์ เอมาอีกแปดสิบจุดศูนย์แปดสิบจุดศูนย์ยังไงฟรีในฟรีมาแล้วครับผมไม้นี้
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In กันทุกคนนะผมแล้ววันนี้อยู่ในเกมแมวเช่นเคยผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน สามสามศูนย์แต่เราจัดไปตาละสามสิบแล้วผมเพิ่มการไม่เสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ ที่ตอนนี้เจอกันหลังก็ไปเลยสิครับผมไป จัดกันไปเลยผมตาละสามสิบเรียกได้ว่าสุดจัดจัดจัดตึงๆกันไปเลยผมจังหวะนี้ยังไงจัดกันมายาวๆผมจังหวะนี้ เจมา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วเจมา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม ซูชิโนริสาหร่ายมาซูชิโนริสาหร่ายมาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเจ้าแมวของเราเรืองแสงวายมาคูณแปดโอ้โหสองสองศูนย์จุดแปดไปแล้วครับผมจังหวะนี้เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไง ไม้แรกของเรามาแล้วครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดโคตรอภินิหารไปไปเลยนะครับผมจัดกันมายาวๆเลยครับผมโอ้โหไม้นี้เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ไงพันกว่าแล้วโอ้โหพันกว่าแล้วพันหนึ่งมาแล้ว พันหนึ่งพันสองมาแล้วครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมจัดกันมายาวๆแล้วผมจังหวะนี้ จัดกันมาเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ไงโอ้โหพันห้าแล้วพันห้าแล้วพันห้ายังไงพันหกจัดมาสี่เจ็ดสองแปดจุดศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับ โอ้โหสุดจัดๆครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสองร้อยไปเลยดิครับผม จัดกันมายาวๆผมตาละสองร้อยเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมจัดกันมาเรื่อยๆจัดกันมาเรียงๆครับจังหวะนี้ยังไงจัดกันมายาวๆจังหวะนี้สิบมาสิบมายังไงคิวมาอีก คิวมาอีกคูณสองไปสี่สิบจุดศูนย์ครับผม ไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงเลยจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสิบมาเก้าหกศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อีกครับผมจังหวะนี้ไงฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่เข้าฟรีครับผมสิบตาลุยมายาวๆเลยครับผมจัดกันมาผมลุยมายาวๆจังหวะนี้ยังไง คูณสองมาคูณสองไปยังไงโอ้จังหวะนี้ ฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามมาแล้วยังไงตัวที่สี่มาแล้ว ฟรีในฟรีมาใส่หัวว่างแล้วผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห กระแทกมาผมจังหวะนี้ ร้อยหกสิบจุดศูนย์ เอมาอีกแปดสิบจุดศูนย์แปดสิบจุดศูนย์ยังไงฟรีในฟรีมาแล้วครับผมไม้นี้โอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยจังหวะนี้ยังไงคูณสี่มาอีกหกสี่ศูนย์มาแล้วหกสี่ศูนย์ก็มาจังหวะนี้คูณหกไปอีก คูณหกก็มาคูณหกก็มาจังหวะนี้คูณแปดไปคูณแปดไปอีกคูณแปดไปจังหวะนี้ซูชิโนริสาลายมาโอ้โหหนึ่งเก้าสองศูนย์จุดศูนย์ไปอีกหนึ่งเก้าสองศูนย์จุดศูนย์ไปอีกจังหวะนี้หกร้อยจุดศูนย์ก็มาอีกโอ้โห เฮ้ยสุดจัดๆกันเลยจังหวะนี้อีกสิบห้าตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมแล้วก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบแมงร้อนจัดกันไปยาวๆจังหวะนี้ยังไงสิบสามตาสุดท้ายเท่านั้น คูณสิบสี่มาคูณสิบสี่มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โห Q กับ J K กับ J ก็มาจังหวะนี้สี่สี่แปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็มาอีกโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดจัดสี่สี่แปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วผมอีกสิบสองตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมอีกสิบสองตาสุดท้ายเท่านั้นจังหวะนี้คูณยี่สิบสองไปแล้วคูณยี่สิบสองไปแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมาคูณยี่สิบสองอีกโอ้โหสองหกคูณสองหกไปแล้วคูณสองหกไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหคูณมาอีกคูณยี่สิบแปดไปแล้วหนึ่งหกแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยจังหวะนี้เคมาอีกโอ้โหสองสองสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็มาอีกโอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับผมจังหวะนี้ไงคูณสามสิบสองเจ็ดหกแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับผมโอ้โห ไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดโคตรอภิมหาตึงไปเลยนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันมายาวๆจังหวะนี้เจ็ดหกแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วผม อีกเจ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมหมื่นห้าสามหกศูนย์ไปแล้วหมื่นห้าสามหกศูนย์ไปแล้วครับผมกระแทกมาครับผมสวยครับผมหมื่นห้าสามหกศูนย์ครับผมมีห้าตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมจัดกันมายาวๆแล้วผมมีสี่ตาสุดท้ายสามตาสุดท้ายจะว่ายังไงสองตาสุดท้ายครับผมสองตาสุดท้ายคูณสามสิบสี่ไปแล้วคูณสามสิบสี่หนึ่งตาสุดท้ายเท่านั้นโอ้โห คิว เจ มันโซชิโนนิสาลายมาอีกโอ้โหหกหนึ่งสองศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วนะครับผม สุดจัดจัดกันไปเลยครับผมจังหวะนี้หกหนึ่งสองไปแล้วผมหกหนึ่งสองจัดมาผมตาสุดท้ายของเราตาสุดท้ายของเรายังไงจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างตึงครับผมมาจัดกันไปต่อเนื่องเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหยังไงยังไงยังไง หกสิบจุดศูนย์โอเคครับผมมาแล้ววันนี้ผมเจ้าแมวเราเนี่ยก็บวกมา สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก็พอแค่นี้ดีกว่าครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ